ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เรื่อง หมายเรียกและหมายอาญา หมายเรียกและหมายอาญา มีความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งหมายเรียกนั้นไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการ ศาล ก็มีอำนาจออกหมายเรียกได้ แต่หากเป็นหมายอาญา บุคคลที่มีอำนาจในการออกหมายก็คือศาลเท่านั้น ดังนั้นเนื้อหาในบทนี้จะขออธิบายเกี่ยวกับหมายเรียกและหมายอาญา หมายเรียก ประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ห้าสิบสอง บัญญัติว่า การที่จะให้บุคคลใดมาที่พนักงานสอบสวน หรือมาที่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ หรือมาศาลเนื่องในการสอบสวน การไต่สวนมูลฟ้อง การพิจารณาความคดีอาญา หรือกะหรืออย่างอื่นก็ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ จะต้องมีหมายเรียกของพนักงานสอบสวนหรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ หรือของศาลแล้วแต่กรณี แต่ในกรณีที่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปทำการสอบสวนด้วยตนเอง ย่อมมีอำนาจที่จะเรียกผู้ต้องหาหรือพยานมาได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียก หมายเรียกมิได้มีคำจำกัดความไว้โดยเฉพาะว่าหมายถึงอะไร แต่เมื่อพิจารณาจากบทบัญญัติว่าด้วยหมายเรียกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ห้าสิบสอง นี้แล้ว ก็พอสรุปได้ว่า หมายเรียก เป็นหนังสือซึ่งออกโดยพนักงานสอบสวน การไต่มูลฟ้องหรือพิจารณาหรือการอย่างอื่นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ผู้มีอำนาจในการออกหมายเรียก กฎหมายกำหนดบุคคลผู้มีอำนาจออกหมายเรียกไว้สามประเภทคือ หนึ่ง พนักงานสอบสวน สอง พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ สาม ศาล บุคคลที่จะถูกหมายเรียกเพื่อมาสอบสวน ไต่มูลฟ้อง หรือพิจารณา มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลที่อาจถูกหมายเรียกในชั้นสอบสวน ผู้ที่อาจถูกหมายเรียกตัวให้ตามหมายได้แก่ ผู้เสียหาย ผู้ต้องหา พยาน หรือบุคคลอื่นที่มีวัตถุหรือเอกสารไว้ครอบครอง ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวน สอง บุคคลที่อาจถูกหมายเรียกในชั้นไต่มูลฟ้อง ผู้ที่อาจถูกหมายเรียกตัวให้ตามให้มาตามหมายได้แก่พยานหรือบุคคลอื่นๆ ผู้มีวัตถุหรือเอกสารไว้ในครอบครอง ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในการไต่สวนของศาลตามที่คู่ความระบุอ้างหรือตามที่ศาลเห็นสมควร สาม บุคคลที่อาจถูกหมายเรียกในชั้นศาล ผู้ที่อาจถูกหมายเรียกตัว ให้ตามหมาย ได้แก่ พยาน ซึ่งอาจมีผู้เสียหายหรือจำเลยถูกเรียกมาเป็นพยาน หรือเรียกบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่มีวัตถุหรือเอกสารไว้ในครอบครอง หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการซักถามของศาลในกรณีที่การไต่สวนเรื่องการควบคุมขังหรือจำคุกโดยผิดกฎหมาย หมายอาญา คือหนังสือบงการที่ออกตามบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่ทำการจับขังจำคุก หรือปล่อยให้ผู้ต้องหาจำเลยหรือนักโทษ หรือให้ทำการค้นรวมทั้งสำเนาหมายจับหรือหมายค้นอันได้รับรองว่าถูกต้อง หรือคำบอกกล่าวทางโทรเลขว่าได้ออกกฎหมายจับหรือกฎหมายค้นแล้วตลอดจนสำเนาหมายจับหรือหมายค้นได้ส่งทางโทรสารอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีสารสนเทศประเภทอื่น ตามที่บัญญัติไว้ในกฎในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด หมายอาญาที่ต้องการให้ศึกษาได้แก่ หนึ่ง หมายจับและหมายค้น หมายจับ การจับถือเป็นอำนาจที่มีที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่กฎหมายได้ให้กับเจ้าพนักงานของรัฐ เมื่อมีอำนาจจับแล้วก็สามารถนำตัวผู้กระทำผิดสู่กระบวนพิจารณาและลงโทษตามกฎหมายได้ จึงจำเป็นต้องให้อำนาจในการจับแก่เจ้าพนักงานของรัฐ ในขณะเดียวกัน การจับก็เป็นอำนาจที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุดเช่นกัน เนื่องจากการจับทำให้เสรีภาพในการเคลื่อนไหวถูกจำกัด ฉะนั้นการจับจะต้องทำตามหลักเกณฑ์ที่วิธีการที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้ได้รับความคุ้มครองสูงสุด ผู้มีอำนาจในการจับได้แก่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจและราษฎร โดยทั่วไปอาจจะคิดว่าผู้มีอำนาจในการจับนั้นคงมีแต่ตำรวจ ซึ่งความจริงแล้วราษฎรทั่วไปก็มีอำนาจในการจับเช่นกัน หากมีกฎหมายไว้กำหนดโดยมาตราที่กำหนดราษฎรทำการจับได้ในประมวลกฎหมายอาญาพิจารณาความอาญามาตรา เจ็ดสิบเก้า มาตรา แปดสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คำว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนั้นมีบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สอง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สอง บัญญัติว่า ในประมวลกฎหมายนี้ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หมายความถึงเจ้าพนักงานซึ่งซึ่งกฎหมายให้อำนาจมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ไม่รวมทั้งพัสดีเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตและกรมศุลกากร กรมเจ้าท่า พนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพนักงานอื่นๆ ในเมื่อทำการอันเกี่ยวกับการจับกุม ปราบปรามผู้กระทำความผิด ซึ่งมีหน้าที่จับกุมหรือปราบปราม ตามมาตรา สอง พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หมายถึงเจ้าพนักงาน ซึ่งกฎหมายให้มีอำนาจและหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน โดยให้ทั้งรวมให้รวมทั้งพัสดี เจ้าพนักงานกรมสรรพสามิต กรมเจ้าศุลกากร กรมเจ้าท่า พนักงานตรวจคนเข้าเมือง และเจ้าพนักงานอื่นๆ ด้วย แต่เจ้าพนักงานอื่นๆ นอกจากตำรวจนั้นจะมีอำนาจในการจับเฉพาะที่กฎหมายให้กำหนดเรื่องนั้นๆ เอาไว้ เช่น เจ้าพนักงานกรมสรรพสามิตจะมีอำนาจจับกุมความผิดเกี่ยวกับสุราหรือบุหรี่ เจ้าพนักงานกรมศุลกากรก็มีอำนาจในการจับกุมผู้ทำความผิดเกี่ยวกับภาษีนำเข้าต่างๆ เป็นต้น โดยหลักแล้วถ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะทำการจับต้องมีหมายจับ ซึ่งก็มีข้อยกเว้นในกรณีที่กฎหมายให้อำนาจทำการจับได้แม้ไม่มีหมายจับก็ตาม แต่โดยหลักแล้วจะต้องมีหมายจับ ซึ่งบทบัญญัติยืนยันหลักเกณฑ์ก็คือมาตรา ห้าสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่า ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในมาตรา เจ็ดสิบแปด มาตรา เจ็ดสิบเก้า มาตรา แปดสิบ มาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายนี้ จะจับขัง จำคุก หรือค้นในที่รหฐานหาตัวหรือสิ่งของ ต้องมีคำสั่งหมายของศาลสำหรับการนั้น บุคคลซึ่งต้องขังหรือจำคุกหมายศาลจะปล่อยไปได้ก็เมื่อมีหมายปล่อยของศาล เหตุออกหมายจับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบหก บัญญัติว่าเหตุที่จะออกหมายจับได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อมีกฎหมาย เมื่อมีหลักฐานสมควรว่าบุคคลใดจะได้กระทำความผิดซึ่งมีโทษอันจำคุกอย่างสูงเกินสามปี หรือเมื่อมี สอง เมื่อมีหลักฐานตามความสมสมควรบุคคลใดจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันเชื่อว่าจะหลบหนีหรือเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น ถ้าบุคคลนั้นไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและหรือหรือไม่มาตามหมายเรียกหรือตามนัด โดยไม่มีข้อแก้ตัวควรให้สันนิษฐานว่าบุคคลนั้นจะหลบหนี การที่ศาลจะออกหมายจับได้ต้องมีเหตุในการออกหมายจับตามมาตรา หกสิบหก ซึ่งมีสองเหตุ และทั้งสองเหตุจึงมีจุดที่เหมือนกัน คือต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลนั้นได้กระทำความผิดอาญาเหตุดังกล่าว การจับโดยไม่มี โดยไม่มีหมายจับตามมาตรา เจ็ดสิบแปด การจับโดยไม่มีหมายจับตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด บัญญัติว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับผู้ใดโดยไม่มีหมายจับหรือคำสั่งของศาลนั้น ไม่ได้เว้นแต่เมื่อบุคคลนั้น ได้กระทำความผิด ดังได้บัญญัติในมาตรา แปดสิบ สอง เมื่อพบโดยบุค โดยพฤติการณ์อันควรสงสัยว่าผู้นั้นอาจจะก่อเหตุร้ายให้เกิดภยันอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น โดยมีเครื่องมืออาวุธหรือวัตถุอย่างอื่นสามารถ ใช้ในการกระทำความผิด สาม เมื่อมีเหตุที่จะออกหมายจับบุคคลนั้นตามมาตรา หกสิบหก แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับบุคคลนั้นได้ สี่ เป็นการจับผู้ต้องหาหรือจับ หรือจำเลยที่หนีหรือหลบหนีในระหว่างการถูกปล่อยชั่วคราวตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด มีอยู่สี่อนุมานมาตรา หากเข้ามาตราหนึ่ง อนุมานมาตราในสี่มาตรานี้พนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจก็สามารถทำการจับได้แม้ไม่มีหมายจับ ในมาตรา เจ็ดสิบแปด นั้นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจสามารถจับได้แม้ไม่มีหมายจับ หากเป็นกรณีที่บุคคลนั้นได้กระทำความผิดซึ่งหน้าเกี่ยวกับความผิดนั้นได้ให้ได้มีการ ให้ความหมายไว้ในมาตรา แปดสิบ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบ บัญญัติว่า ที่เรียกว่าความผิดซึ่งหน้าได้แก่ความผิดซึ่งเห็นกำลังกระทำหรือพบในอาการ ที่ได้ซึ่งแทบไม่มีความสงสัยเลยว่าเขาได้กระทำความผิดมาแล้วสดๆ อย่างไรก็ดีความผิดอาญาดังระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้ให้ถือว่าเป็นความผิดนั้นเป็นความผิดซึ่งหน้า ในกรณีดังนี้ เมื่อบุคคลหนึ่งถูกจับ นำผู้ทำโดยมีเสียงร้องเอะอะ สอง เมื่อพบบุคคลหนึ่งแทบจะทันทีทันใดหลังจากกระทำความผิดในถิ่นแถวใกล้เคียงที่เกิดเหตุนั้น และมีสิ่งของที่ได้มาจากการกระทำความผิด หรือมีเครื่องมือ อาวุธ หรือวัตถุอย่างอื่น เมื่อ สันนิษฐานได้ว่าได้ใช้ในการกระทำความผิด หรือมีร่องรอยพิรุธเห็นประจักษ์ที่เสื้อผ้าหรือเนื้อตัวของผู้นั้น ตามมาตรา แปดสิบ ความผิดซึ่งหน้าจะมีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริง สอง ความผิดซึ่งหน้าประเภทที่กฎหมายให้ถือว่าเป็นความผิด หน้าตาม วรรคตามมาตรา แปดสิบ วรรคสอง สำหรับความผิดซึ่งหน้าประเภทความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริงนั้น ก็คือ หนึ่ง กรณี เห็นบุคคลกำลังกระทำความผิด สอง กรณีพบในอาการซึ่งแทบไม่มีความสงสัยว่าบุคคลนั้นได้ทำความผิดมาสดแล้ว ข้อสังเกตการกระทำความผิดจะ เป็นความผิดซึ่งหน้าประเภทความผิดซึ่งหน้าหรืออย่างแท้จริง ดังกล่าวนี้จะเป็นความผิดตามกฎหมายใดก็ได้ มีโทษทางอาญา ไม่ว่าจะเป็นโทษประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ หรือริบทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นความผิดประมวลกฎหมายอาญาหรือในพระราชบัญญัติต่างๆ เช่น พรบอาวุธปืน พรบจราจรทางบก พรบยาเสพติดให้โทษ หรือพรบสิทธิลิขสิทธิ์ เหล่านี้เป็นต้น สรุปความผิดซึ่งหน้าประเภทความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริง ตามมาตรา เจ็ดสิบ ความผิดซึ่งหน้าประเภทความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริง ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบด้วยมาตรา แปดสิบ วรรคหนึ่ง มีสองกรณีให้จำความว่าเห็นกับพบไว้ขั้นตอนในการกระทำความผิดคือ ขั้นตอนการลงมือ เว้นแต่มีกฎหมายบัญญัติให้เพียงแค่ตระเตรียมก็เป็นความผิดแล้ว และการกระทำนั้นจะเป็นกฎหมายจะจะเป็นความผิดกฎหมายใดก็ได้ มีโทษทางอาญา เช่น ตำรวจเห็นคนขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดงผิดตามพรบจราจรทางบกมีโทษอาญา ซึ่งอาจเป็นลหุโทษก็ได้ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กรณีตำรวจเห็นก็จับได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นความผิดกฎหมายใดก็ตาม ไม่มีโทษอาญาหรือสามารถเป็นความผิดได้ ฉะนั้นการขับฝ่าไฟแดงและพบตำรวจจะอ้างว่าตำรวจจับไม่ได้ เพราะไม่มีหมายจับนั้นอ้างเช่นนั้นไม่ได้ ต่อมามาดูความผิดประเภทสองในอาญาในมาตรา แปดสิบ วรรคสอง เป็นความผิดซึ่งหน้าประเภทนี้กฎหมายให้ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าในไม่ใช่กรณีเห็นกับพบ แต่เป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติว่า ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดในวรรคที่สองถือเป็นความผิดซึ่งหน้า เช่น โดยถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า โดยผลของกฎหมายนี้มีสองกรณีคือ หนึ่ง เมื่อบุคคลหนึ่งถูกจับดังผู้กระทำโดยมีเสียงร้องเอะอะ สอง เมื่อพบบุคคลหนึ่งแทบจะทันทีในหลังจากกระทำความผิดในถิ่นแถวใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนั้น บุคคลนั้นมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสามสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง มีสิ่งได้ที่ได้มาจากการกระทำความผิด หรือมีสิ่งมีเครื่องมือ อาวุธ หรือวัตถุอย่างอื่น อันสันนิษฐานได้ว่าได้ใช้ในการกระทำความผิด สาม มีร่องรอยพิรุธเห็นประจักษ์ที่เสื้อผ้าเนื้อตัวของผู้นั้น สรุปความผิดซึ่งหน้ามาตรา แปดสิบ ความผิดซึ่งหน้านั้นมีสองประเภท หนึ่ง ความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริง มีสองกรณีคือเห็นบุคคลกระทำความผิด พบในอาการซึ่งแทบจะไม่สงสัยว่าบุคคลนั้นกระทำความผิดมาสดๆ ความผิดซึ่งหน้าอย่างแท้จริง ให้นักศึกษาจดจำว่าเห็นกับพบ สอง ความผิดซึ่งหน้าประเภทกฎหมายให้ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า มาตรา แปดสิบ วรรคสอง มีสองกรณีคือ เมื่อพบบุคคลหนึ่งไล่จับดังผู้กระทำความผิดมีเสียงร้องเอะอะ เมื่อพบบุคคลแทบจะทันทีในหลังจากกระทำความผิดในถิ่นแถวใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ นั้น และบุคคลนั้นมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามสิ่งต่อไปนี้ คือสิ่งของที่ได้จากการกระทำความผิด สอง เครื่องมืออาวุธ สาม มีร่องรอยพิรุธเห็นประจักษ์ที่เสื้อผ้าหรือเนื้อตัวของผู้กระทำความผิดนั้น